สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคม 1 ถึง 31 สิงหาคม 2567 เรามาดูความรักความสัมพันธ์ราศีธนูนะคะ ธนูเกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราคมธาตุไฟปลายธาตุมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีเกิด ราศีดูได้ลัคนาดูได้นะคะ ดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักซ้อนซ่อนเงื่อน รักที่มีความวุ่นวายนะคะ ไม่เข้าใจกัน มีปัญหามีประเด็นกันนั่นแหละของราศีธนู ก่อนชมคลิปอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ กดไลค์อาจารย์หน่อยนะคะขอดูหน่อยขอดูหน่อยคุณธนูเป็นอย่างไรบ้าง 4 ไม้ Eight of Cups Nine of Swords 4 เหรียญ แล้วก็ 6 ถ้วย เรื่องราวของคุณธนูช่วงนี้อาจจะมีความปุบปับกระทันหัน เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งตัว <laughs> ความแตกก็ได้ หรือมีเรื่องราวของใคร คนรักเก่าก็ได้นะ ที่วนกลับมาหาอีกครั้งแล้วทำให้คุณธนูตั้งท่าไม่ทันไอ้ยาอะไรอะมาไงอะ <laughs> นะคะ คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าเขาจะโผล่หรือคาดไม่ถึงว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นมา ในใจก็ยังมีเขาอยู่นะ ยังมีความรู้สึกถึงเขาอยู่ แต่บางครั้งมันก็เจ็บเหลือเกินกับเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วฉันก็ไม่อยากที่จะกลับไปอยู่ในจุดนั้นแล้ว ตัวฉันเองก็พยายามเดินหน้าหรือมีคนใหม่ ที่เดินหน้าไปในความสัมพันธ์ที่ดีแล้ว มีความสุขแล้ว คุณกลับมาทำไม ฉันเจอคนที่ดีแล้ว ฉันเจอคนที่ใช่แล้ว คุณกลับมาทำไม ในจังหวะนี้นะคะ น่าจะเป็นคนรักเก่าหรือคนเก่าๆที่เคยรู้จักกันเคยเป็นประเด็นวนกลับมาอีกครั้งนะคะ แต่มันก็ยังอยู่ในใจเราอ่ะ มันยังไม่ได้ออกไปหมดนะคะ ก็วนกลับมาอีกครั้งแล้วก็ทำให้คุณธนูรู้สึกอะมาไงอะงง อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบสตันอยู่ก็ได้ <laughs> นะคะทีนี้ขอดูซิคนรักที่มีประเด็นนะ เป็นอย่างไรตอนนี้พลังงานของเขา5 เหรียญ 7 เหรียญ 9 ไม้ Page of Cups 7 ถ้วย เรื่องราวของคนรักคุณที่เป็นประเด็น เขารู้สึกเหนื่อยมากๆช่วงนี้ อาจจะเจอภาระปัญหาการงาน มรสุมชีวิต รุมเร้าเหลือเกิน เหนื่อย ทำได้มาก็ไม่คุ้มเหนื่อยก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเจอภาระปัญหาที่รู้สึกยากลำบาก ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยในมุมของขาแข้งเดินกระเพกนะคะ เท้าแพลงเท้าพลิก ระมัดระวังเรื่อง การเจ็บไข้ได้ป่วย อากาศเปลี่ยน เจอฝน เจอลม เจอหนาวก็ได้ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของ ความเหนื่อยเนี่ยมันก็เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยอีกนะคะ แต่ก็ยังไหวแหละ เฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวของปัญหาที่เกิดอยู่ ในใจของตัวเองว่าฉันจะเอายังไงดี เกิดรู้สึกถึงความรัก ใหม่ที่เกิดขึ้นในใจ อีกครั้ง เหนื่อยกับปัญหาที่เกิดขึ้น ในการใช้ชีวิตไม่พอเลยมาเจอความรักที่เกิดขึ้นใหม่มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ อันนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นคนใหม่ของคุณธนูที่เดินหน้าไปในทิศทางเดียวกัน หรือเป็นคนเก่าที่วนเข้ามานะคะไพ่ยังไม่ขึ้น มีเรื่องราวของการเฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวของความสัมพันธ์ในความรักใหม่ที่เกิดขึ้น มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ จึงทำให้เขารู้สึกเหนื่อยจัง เฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องนี้อยู่นะคะอ่ะอดีตที่ผ่านมาก่อนที่มันจะมีปัญหาตรงนี้เนี่ย ระหว่างคุณธนูและคนรักที่เป็นประเด็นอยู่ตัวเนี้ย เกิดยังไงเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น The Sun 9ถ้วย Queen of Swords Judgment และ The Moon อ่ะ เรื่องราวของคนเก่าของคุณละค่ะ คุณธนูค่ะ ก่อนหน้านั้นก็มีความสุขดี มีความสุขในเรื่องราวของความรักที่มีต่อกันดี แต่พอได้มีการแยกย้ายกันอยู่ หรืออยู่กันคนละมุม เพราะความเข้าใจผิดในคำพูด หรือเข้าใจผิดในเรื่องราวของการกระทำอะไรสักอย่าง จึงทำให้เรื่องราวของคุณสองคนไม่พอใจกัน หันหลังใส่กันนะคะ นั่งกอดอกมุมใครมุมมันไม่คุยกัน แล้วก็เกิดความไม่เข้าใจกันจึงเกิดเรื่องราวที่เป็นประเด็น นะคะ มีการพูด มีการด่าทอ มีการตำหนิติติงกันในทิศทางที่ไม่ดี แล้วก็ยกดาบใส่กันไม่พอใจกัน นะคะ แล้วก็เกิดปัญหาการแยกกันอยู่มุมใครมุมมัน แล้วก็อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีความรักใหม่หรือทั้งคู่ไปมีความรักใหม่ทั้งคู่ แล้วก็เกิดปัญหาในเรื่องราวของความรักใหม่ที่เกิดขึ้น จึงทำให้มีคนใดคนหนึ่งวนกลับมาหาคนรักเก่า นะคะ ก็เลยเป็นประเด็นอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นคนรักเก่าคุณธนูวนกลับมานะคะ ถ้ากลับมาแล้วบางคนกลับมาแล้ว ก็ทักบอกอาจารย์ด้วย หรือบางคนอาจจะยังไม่กลับแต่มีเกณฑ์จะกลับ แต่ก็ใช่ว่าจะทุกคนนะคะ เพราะนี่เป็นไพ่โดยรวมนะ ทีนี้ถ้าคุณธนูพูดได้บอกได้จะบอกคนรักที่มีประเด็นอยู่ว่าอะไร8เหรียญ7ไม้6เหรียญ3ถ้วย4ถ้วย เธอคิดว่าการที่เธอวนกลับมาอีกครั้งฉันจะพอใจเหรอ เธอคิดว่าการที่เธอเข้ามาหาฉันหรือทำให้ฉันรู้สึกว่า เธอ เธอพยายามทำอะไรเพื่อที่จะวนกลับมาให้ฉันเห็นเนี่ย ฉันก็ไม่ได้พอใจในจุดนั้นหรอกนะ เพราะที่ผ่านมามันทำให้ฉันรู้สึก แย่มากๆ กว่าฉันจะฟื้นกลับคืนมาเป็นฉันได้ทุกวันนี้ ฉันต้องผ่านอะไรอีกเยอะแยะมากมาย หลายๆอย่างกว่าฉันจะมานั่งอยู่ในจุดนี้ได้ ดีแล้วฉันไม่เป็นซึมเศร้านะคะ บางคนอาจจะเป็นซึมเศร้าอยู่ยังรักษาอยู่ด้วยซ้ำไป เพราะเจอปัญหาตรงนั้นมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันแย่มากๆ แต่ตอนนี้ฉันดีขึ้นแล้ว ฉันพยายามรักษาดูแลตัวเอง จนฉันกลับมาเป็นปกติ ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าใช้ชีวิตเป็นปกติได้ ฉันมีความสุขแล้ว ฉันมีความรักใหม่ที่ดี และฉันเจอคนที่เขาดูแลฉันได้ เขาเดินหน้าไปกับฉัน แล้วฉันก็ดูแลเขา เขาดูแลฉัน ฉะนั้นฉันไม่อยากให้เธอต้องเอาเรื่องตรงนี้มาทำให้ฉันและความรักใหม่ของฉันต้องมีปัญหา แต่เอาจริงในใจของธนูก็ยังมีอยู่เพราะมันเจ็บปวด มันก็ยังมีความโหยหาว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอกลับมา มันอาจจะเป็นความแค้นกึ่งกึ่งความรักก็ได้ ทั้งเกลียดทั้งชังทั้งรักนั่นแหละ นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางครั้งก็อยากให้กลับมา แต่การกลับมามันมีความรู้สึกอยากแก้แค้น แต่พอคิดไปคิดมาจะแก้แค้นเอาอะไร เพราะมันจะทำให้ชีวิตคู่ความรักใหม่ของฉันที่กำลังดีกับคนใหม่ที่กำลังพัฒนาเนี่ย มันจะเสียเปล่านะคะ มันจะเกิดเป็นประเด็นเป็นปัญหาคนรักใหม่ ก็เลยบอกว่าเธอการกลับมาของเธอมันไม่ใช่ผลดีของฉันเลยนะ ฉันไม่ได้มีความรู้สึกดีขนาดนั้นกับการที่เธอกลับมานะคะ เพราะว่าฉันมีใครคนอื่นเข้าไปในความสัมพันธ์แล้ว ฉันเดินหน้าไปกับเขาแล้วนะคะ ประมาณนั้นอะทีนี้ขอดูซิคนรักที่มีประเด็นกับคุณธนูเขาพูดได้บอกได้เขาจะบอกว่าอะไร The Chariot Nine of Pentacles 10 เหรียญ Eight of Pentacles และ The Empress ฉันรู้ดีว่าฉันทำผิดต่อเธอ แล้วเธอก็คงมีชีวิตที่ดีและมีความสุข เธอคงพร้อมที่จะแต่งงานหรือจะเดินหน้าไปกับคนคนนี้แล้วใช่ไหม เธอไม่ได้มีฉันไว้ในใจแล้วใช่ไหม ฉันไม่มีโอกาสเอาเธอกลับมาให้อยู่ด้วยกันแบบเดิมที่เคยเป็นแล้วใช่ไหมนะคะ มันมีความต้องการอยากให้กลับมา หรือบางคนที่แบบเหมือนเคยคบกันแล้วเคยให้ความหวังกันในเรื่องราวของการแต่งงานอยู่กินกันเป็นครอบครัว อาจจะติดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความไม่เข้าใจกันในเรื่องราว ก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันเคยพูดไว้กับการแต่งงานมั่นหมายเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันไม่ได้ทำให้เธอ แต่ตอนนี้ฉันพร้อมนะ ฉันพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับเธอ พร้อมที่จะแต่งงานแล้วก็พร้อมที่จะมีเธอเป็นครอบครัวเป็นแม่ของลูกหรือว่า ดูแลกันและกันไปฉันต้องการเธอกลับมานะคะ อาจจะบางคนอาจจะเอารถมาล่อด้วยซ้ำไป <laughs> เอารถมาล่อเนี่ยฉันจะซื้อรถให้เธอฉันจะเอานั่นโน่นนี่นั่นให้เธอเพื่อให้เธอกลับมาเลยก็ช่างแต่มันเป็นเรื่องราวของการอ้อนวอนขอร้องให้คนรักกลับมาแต่เขา ก็เหมือนกับเขาไม่ได้พอใจ ที่จะกลับไปเพราะว่าเขาก็เดินหน้าไปคนใหม่แล้วคนใหม่ก็ไม่ได้ผิดอ่ะ เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะมันกลายเป็นว่าตอนนี้ธนูอึดอัดนะ จะใช้คำว่าไม่ได้อยากเธอกลับมาขนาดนั้นก็ไม่ใช่เพราะก็รู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกในใจอยู่ยังรู้สึกคิดถึงยังต้องการให้เธออยู่ตรงนี้อยู่แต่ว่าฉันเดินหน้าไปคนใหม่แล้วคนใหม่ก็ไม่ได้ผิดอ่ะ ประมาณนั้น หนักใจกันเลยทีเดียวคุณธนู อ่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าคำพูดของเขาที่มาอ้อนคุณขอคืนดีเขาจะทำ ทุกอย่างแบบนั้นได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะมันเป็นการพูดขอให้เธอกลับไป แต่การกลับไปแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำได้อย่างที่เขาพูดถูกปะฉะนั้นนั่นคือเรื่องราวของการมาง้อนะคะแต่คนที่เป็นชาวสองเข้ามาฟังอย่าเพิ่งโวยวายอาจารย์นะคะเพราะคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นก็ได้มันคือไพ่โดยรวมนะคะถ้าใครอยากรู้ชัดเจนส่วนตัวทักหาอาจารย์ดูดวงส่วนตัวดีกว่าไม่เอาเป็นไพ่โดยรวมเป็นตัวยึดนะคะ ใช้ได้เป็นบางตัวในกรณีที่จะเอาไปแก้ไขบางส่วนเท่านั้นแต่ไม่ให้เอายึดเป็นตัวตนของเราโดยตรงนะ ทีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่ในวันต่อไป จะเป็นอย่างไร The Star The Devil เจ้ากรรมนายเวรกันอีกแล้ว9ดาบ 4ดาบและ The Hangman เรื่องราวความรักของคุณอาจารย์ว่าคุณสองคนน่ะ ยังขาดจากกันไม่ได้เลยมันยังมีความห่วงยังมีความปรารถนา ยังเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอยู่ ระมัดระวังนะคะคุณธนูค่ะถ้าอาจารย์อ่านแล้วตรงตัวคุณเองนะคะไพ่ไม่สลับ บางคนสลับนะบางคนไม่สลับถ้าคนไหนที่คิดว่าไม่สลับ ให้ระมัดระวังการโดนของโดนเสน่ห์โดนคุณไสยมนต์ดำเล่นงานเอานะคะเขาอยากให้คุณกลับคุณไม่กลับเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้กล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ให้ด้วยได้คาถานะคะอยากให้คุณกลับไปอยู่ในจุดนั้นระมัดระวังถ้าผิดสังเกตตื่นกลางมากลางดึกคิดถึงเขาแล้วก็มีความปรารถนาเขาทำไมฉันต้องการคนคนนี้ยังอยากให้เขากลับมารักจังรักจังกลางดึก ผิดปกติให้คุณไปวัดหาพระอาจารย์ดังๆที่เรารู้สึกว่าท่าน แม่นมากเลยเรื่องนี้นะคะให้ท่านอาบน้ำมนต์ให้หรือว่าไปเอาน้ำมนต์มากินมาดื่ม แก้ไขสถานการณ์เข้าวัดสวดมนต์ไปถือศีลปฏิบัติธรรมแก้ไขแก้เคล็ดปรับสถานการณ์นั้นนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะมันมีไพ่ขึ้นอาจารย์ก็อ่านไปตามนั้นความเชื่อส่วนบุคคลบางคนเชื่อก็ได้บางคนไม่เชื่อก็ได้ไม่ซีเรียสนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกผิดปกติในตัวเองก็ให้ไปแก้ไขนะคะแต่ถ้าใครต้องการอยากรู้ชัดเจนว่า จริงไหมฉันโดนของเหล่านั้นไหมหรือคนรักฉันโดนของเหล่านั้นไหมใครที่เป็นชาวส่องมาเข้ามาดูคนรักของคุณว่าเฮ้ยคนรักของฉันกลับไปหาคนรักเก่ามันโดนเปล่าวะนะคะอยากรู้ทักมาดูดวงกับอาจารย์ได้แล้วเรามาแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นกัน อ่ะทีนี้ ประมาณนี้ของคุณธนูนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะ add ไลน์มาที่เบอร์โทรไลน์ 0884531019 add ไลน์เบอร์โทรมาค่ะแล้วก็ถ้าใครจดไม่ทันลงไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอจะมี ข้อมูลบอกนะคะแล้วก็ ID ไลน์บอกอยู่ตรงนั้น ค่าครูโปรโมชั่นกลางวัน 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา299 บาทค่ะมีเวลาดูดวง 45 นาทีแต่ถ้าใครไม่สะดวกโทรคุยเอาเป็นพิมพ์เป็นคำถามได้ไหมได้ค่ะเริ่มต้นที่คำถามละ39 บาทนะถ้าใครสะดวกยังไงก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะแล้วก็ใครต้องการให้คนรักกลับมาก็ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยทุกคนทุกเคส ไม่เหมือนกันในการแก้ไขปัญหาแต่ละเคสนะคะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดดูดวงได้ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ